หลายๆคนสนใจมากเลย ปูกระเบื้องนะครับ ซึ่งเป็นกระเบื้องดินเผาปูแล้วมัน random เหมือน โอ้ไม่อยากให้ทุกคนพลาดอุตสาหกรรมเนี้ยมันมีความ craft น่าส่งเสริมอนุรักษ์มาก หลังจากที่ผมอัปเดตบ้านไปนะครับ เรื่องของการมุงหลังคาแล้วเนี่ยรวมทั้งเรื่องของการปูกระเบื้องนะครับ ซึ่งเป็นกระเบื้องดินเผาอย่างที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยหลายๆคนสนใจมากเลย เพราะว่ามันสวยจริง ๆ ครับ แล้วผมบอกเลยนะว่ามันถูกใจผมมาก เพราะว่ากระเบื้องเนี่ยนะครับมัน match กับหลังคาและก็รั้วหินของผมด้วย และสำหรับการปูเนี่ยนะครับผมก็จะปู 2 แบบด้วยกัน ก็คือในส่วนของภายในห้องนอนเนี่ยจะเป็นกระเบื้องดินเผาที่เป็นแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสแต่ว่าข้างนอกปุ๊บเนี่ยนะครับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วสีของเขาเนี่ยนะครับก็จะสวยแล้วก็ random ไม่เหมือนกัน เท่มากๆเลย อันนี้เนี่ยนะครับเป็นกระเบื้องของบปกซึ่งหลายๆคนผมเชื่อว่าสนใจแล้วก็อยากจะได้ วันนี้จะพาไปดูถึงแหล่งผลิตกันเลยครับ แล้วก็อยู่กับคุณจินซึ่งเป็นเจ้าของบปกเนี่ยหน้าโรงงานเขาเลย วันนี้จะพามาดูเลยว่าไออิฐที่เราใช้เนี่ยเขาผลิตกันยังไง และเขามีอะไรบ้าง เพราะว่าแบรนด์นี้จริง ๆ แล้วต้องบอกว่าบปกอย่าสับสนนะบใบไม้ปปากอไก่ย่อมาจาก
ตำบลบางปรากฏค่ะ
บางปลากรดอ่างทองทำมาเป็นเจ้าแรกเลยกี่ปี
81 ปีค่ะ
81 ปีป่ะไปดูกันว่าเขาทำยังไงพาผมไปดูหน่อยโอ้โรงงานก็ใหญ่โตเนาะแต่ว่าสิ่งที่ผมตื่นเต้นและอยากให้หลายคนได้เห็นน่ะมันก็คือเตาเผาที่เป็นเตาเผาโบราณตั้งแต่ 81 ปี
ใช่ค่ะ
เพราะว่าอย่างนี้ไม่อยากให้ทุกคนพลาดเนื่องจากว่าเตาเผาเนี้ยหลายๆคนเข้ามาเนี่ยบอกว่า Amazing เลย ที่เห็นข้างหลังนั่นเองไม่ต้องยกมือไหว้นะไม่ใช่เจดีย์แต่เหมือนกันเนาะ
เหมือนค่ะ
โอเคมามันมายังไงครับความเป็นมาของโรงงานนี้ครับ
โรงงานเรามีมาตั้งแต่ 81 ปีแล้วนะคะ ตั้งแต่พศ 2487 เลยค่ะ คุณตาก็มาจากเมืองจีนหลังสงครามโลกครั้งที่2อะค่ะ ทีนี้ท่านมีความรู้เรื่องการทำอิฐและกระเบื้องมาจากที่นู่น แล้วก็ท่านพบว่าแหล่งดินบริเวณนี้ค่ะ work มากเหมาะกับการทำอิฐ ทีนี้ท่านก็อยากให้ประเทศไทยเรามีอิฐก้อนที่เป็นมาตรฐานเหมือนทางยุโรป
เพราะว่าในยุคนั้นอาจจะมีการสร้างอาคารที่ได้ inspire มาจากยุโรป
ถูกต้อง
แต่ว่าไม่มีอิฐที่เป็นลักษณะที่ก้อนใหญ่
ใช่ แล้วก็ก่อโชว์ภายนอกทนแดดทนฝน
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้น
ใช่
นี่ในพูดถึงแล้วมาทางด้านนี้จะเห็นชัดอันนี้ใช่ไหมคุณจิน
ใช่เลยค่ะ เนี่ยแหละค่ะ นี่มีมาตั้ง 81 ปีแล้วค่ะ
นี่คืออิฐก้อนใหญ่ที่ทนทานแข็งแรงคือถ้าเราไปในแถบยุโรปบางทีเราจะเห็นนะก้อนใหญ่ๆแข็งแรงแบบนี้บางเมืองนี่คือเราเห็นเป็นเมืองที่เขาแบบว่าบางย่านอ่ะเป็นตึกที่เป็นอิฐทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยในยุคนั้นเนี่ยหลังสงครามโลกเนี่ยเราก็สามารถที่จะสร้างอาคารที่มีกลิ่นอายของความเป็นยุโรปเข้ามาได้โดยใช้วัสดุเหล่านี้ซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็นิยมเอาไปใช้คืออิฐที่มันมีไซส์ใหญ่เนี่ยมันก็จะให้
นี่คืออิฐก้อนใหญ่
feel หรือให้อารมณ์อีกแบบหนึ่ง โอ้โห แล้วดินพวกนี้มาจากไหนอ่ะ
ก็เป็นดินท้องนานั่นแหละค่ะ แต่ว่าเราจะใช้แค่ผิวดินไม่เกิน1 เมตร
อ่าฮะ
แล้วอ่างทองเนี่ยมันเป็นเมืองน้ำท่วมใช่ไหมคะ
ครับ
พอน้ำท่วมเสร็จมันเป็นแอ่งที่ราบแล้วดินมันก็จะมารวมกัน
อ๋อเราก็จะใช้ดินจากตรงนั้น
แล้วพอผ่านไปเรื่อยใช่แล้วดินมันก็จะดีมากคุณภาพดีเลย แล้วเราก็ตักดินขึ้นมาเฉพาะผิวหน้าค่ะที่ทำออกมาได้เป็นสีส้มอิฐได้อย่างสวยงาม
ทุกอย่างไม่ใช่เรื่องของความบังเอิญมันถูกกำหนดเอาไว้ว่าจะต้องมาเจอที่นี่ไม่งั้นเราจะได้อิฐสีส้มแบบนี้ไม่ใช่เหรอเพราะจริงๆดินบางที่บางจังหวัดก็ไม่ได้ให้สีแบบนี้
ใช่ ทีนี้ท่านมีความรู้เรื่องทำกระเบื้องมาจากเมืองจีนไง
อ่าฮะ
ทำอิฐด้วยก็เลยมาทดลองลองผิดลองถูกแล้วก็ลองพัฒนาเครื่องจักรว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วประสบความสำเร็จออกมาเป็นได้อิฐที่สวยงาม
สุดยอดเลยเป็นโรงงานที่เป็นระเบียบมากเลยเนาะไอ้ที่เห็นอยู่ตัวนี้นี่คือยังไม่ได้เผาใช่ไหม
ยังไม่ได้เผาค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นโอ่งไหนะเขาเรียกบิสกิตตัวนี้เรียกอะไรอะบิสกิตเหมือนกัน
เหมือนกัน เรียกภาษาชาวบ้านเป็นว่าอิฐดิบอะค่ะ
อิฐดิบก็คือดินตัวเมื่อกี้แต่ว่าก่อนที่จะมาเป็นอิฐดิบมันก็คือตัวนู้นที่ไปบดอัดทำให้มันเป็นละเอียดก่อนผสมน้ำก็คือกองดินที่ตักมาใช่ไหมคุณจิน
ใช่ เข้า ใช่ค่ะ
เข้าเครื่องแล้วมันก็ขึ้นระบบสายพานไล่มาเรื่อยๆ
จากเป็นก้อนใหญ่ๆอะค่ะจำมาเป็นก้อนเล็กนิดนึงก่อน แล้วเดี๋ยวจากก้อนเล็กก็จะลำเลียงสายพานไปตรงนี้ให้เป็นจนเป็นผงแป้งเลยค่ะ
อ๋อ เขามาผสมอย่างนี้คงต้องใช้จินตนาการนิดนึงเนาะก็คือเนี่ยสายพานเนี่ยเขาจะส่งมาเป็นบดเครื่องไง เห็นปะ ก้อนนั้นปุ๊บร่วงลงมาแล้วไอ้เครื่องเนี้ยก็ผสมแล้วมันก็บี้ออกมาแล้วก็รีดออกมาเป็นแผ่นนี้
ใช่
แล้วก็มีตัดด้วย ก็แล้วแต่เราจะเอาแผ่นขนาดไหนแล้วแผ่นขนาดที่ผมใช้ก็ตั้งโปรแกรมให้มันตัด
เป็นก้อน ใช่ค่ะเป็นตัวยาว
บางกว่านี้
อันนี้เป็นตัวกระเบื้องปูพื้นค่ะ
กระเบื้องปูพื้นกระเบื้องปูผนังเนี่ยมันมีส่วนผสมต่างกันไหม
เหมือนกันเลยค่ะ
เหมือนกันก็แสดงว่ามันมีความแกร่งพร้อมที่จะเอาไปปูพื้นได้แม้ว่าจะเป็นไซส์เล็กก็ตาม
แต่ว่าถ้า outdoor ก็แนะนำว่าให้เคลือบน้ำยากันเชื้อราตะไคร่น้ำเพิ่มขึ้นนี่เลยค่ะ
สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีนะครับ
ดินเหนียว
ไหนกำลังทำอะไรกันอ๋อนี่ไง เขาก็มีไปเรื่อยอันนั้นคือแผ่นใหญ่2แผ่นแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วก็โรยแป้งให้เขาด้วยกลัวเขาร้อนเหรอฮะ
<laughs>
สุกแล้วมันจะสวย
สุกแล้วสีมันจะสวยอ๋อมันจะมีสีซ้อนกันคล้ายๆอย่างแผ่นของผม
เผาแล้วสวย
ใช่เออ
หลายคนอาจจะสงสัยนะว่าอิฐของผมทำไมมันมีความด่างๆขาวๆก็ไอ้ผงแป้งที่โรยเนี่ยแหละอะไรนะคะ
เล่นเรื่องหนังแล้วเหรอคะ
ยังเล่นอยู่แต่เล่นน้อยลงนะเดี๋ยวจะมาทำอิฐดีกว่า
ค่ะ
ทำมากี่ปีแล้วครับ
โอ้ต้องครับเท่าแก่นี่ยังไม่เข้าโรงเรียนเลย ว่าตอนเนี้ยคุณป้าเนี่ย67แล้ว
67ยังแข็งแรงอยู่เลยเยี่ยมเลยไอ้ผงเนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยไหนขอดูหน่อยสิจ๊ะอ๋อนี่ไงเอาเริ่มต้นใหม่ผงเนี่ยมันเป็นอะไรฮะ
อันนี้ของบ้านพี่ดุ๊กเป็นสีขาวใช่ไหมคะสีขาวครีมอันนี้เป็นดิน
ก็เป็นดินอีกชนิดหนึ่ง
อิฐประถูกต้อง
ที่สีต่างกันความด่างความอะไรนี่คือเสน่ห์ของอิฐสไตล์นี้
ใช่
อยากรู้ว่าไอ้เทคนิคแบบนี้เนี่ยน่าจะเป็นรุ่นหลังแล้วล่ะมาพัฒนา เพราะรุ่นแรก ๆ ก็น่าจะเป็นอิฐที่แบบว่าเป๊ะๆหน่อย
ใช่
ใครเป็นคนคิดพัฒนา
ก็คุณแม่ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ
คุณแม่
อันนี้เจน3แล้วค่ะ
Gen 3 Gen 4มาเดินคอยซับหน้าให้แม่อยู่แถวนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แพนมาแกล้งๆ Gen 4ไปไหนไปไหน
เจนนี่
ไปไหน ไปไหนไปไหนอันนี้
สวัสดี
Gen 4คุณแม่มาดิ
เจน 4ค่ะ
แยกไม่ออกเลยดูดิ บ้านนี้หน้าเหมือนกันเลย แต่วันนี้เข้ามาช่วยคุณแม่นะ คอยซับหน้า แล้วคนที่หน้าเหมือนอีกคนหนึ่งแพนมาหน่อยไหนๆก็ไหนๆละ อันนี้คุณพ่อก็เรียกว่าเป็นธุรกิจครอบครัว เฮ้ยผมอยากเห็นขั้นตอนต่อไปแล้ว ถ้าจากตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วผมต้องไปทำอะไรต่อ
ต่อไปก็เป็นการขึ้นรูป
ขึ้นรูป อ๋อสวัสดีครับ
ค่ะมา
มีแต่วัยรุ่นทำแสดงว่าทำกันมานานมากแล้ว ระวังลูกระวังโอ้ยเสียวไส้เสียว
จำได้
นี่คือเขารู้จังหวะเขานะ
เขารู้ค่ะ
เคยโดนบ้างไหมฮะ แต่วันนี้ระวังนะ ผมชวนคุยแล้วเดี๋ยวจะเพลินขอลองได้ไหมอ่ะ ได้ป่ะ แรงไป เละเลย <laughs> พร้อมอ่ะลอง หมุนไปฟืบปึ้ง แล้วก็หมุนกลับ
เวียงให้แรงหน่อย
อ๋อตอนกลับแรงๆนะ ฟืบโอเค ขอบคุณครับ ทางนู้นล่ะทำงานเป็นหรือเปล่าเหอะ
อ่า
อย่าเพิ่งผลักมาหน้าผมเลยนะเนี่ยฟืบ แล้วก็มาปาดออก
ปาด
4-5 ชิ้นนี้จะเป็นชิ้นพิเศษที่ไม่มีใครอยากได้หรอก เพราะมันไม่สมบูรณ์แบบ
<laughs> ถูกค่ะ
ตั้งแต่การปั๊ม งั้นเราไปดู เราหยุดทำลายของเขาแล้วเราไปดูดีกว่าว่าหลังจากนี้เป็นอะไร อันนี้ทุกอย่างขั้นตอนปั๊มเปิมอะไรเรียบร้อยแล้ว ลักษณะแบบนี้ก็คือเป็นอิฐที่เราไปก่อ แล้วก็อาจจะฉาบทับ เพราะว่ามันมีตัวโลโก้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการจะโชว์ก็พลิกอีกด้านอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ถูกต้องค่ะทำเป็นปูพื้นด้วยก็ได้ค่ะก่อโชว์ด้วยก็ได้ แต่ที่เราทำเป็นรูขึ้นมาเพื่อเป็นเคสที่แบบว่าลูกค้าต้องการประหยัดงบนิดนึงหรือว่าการขนส่งอยู่ไกลๆอย่างเงี้ยค่ะมันหนักค่าขนส่งจะแพงมันก็เบาลงแล้วก็สวยเหมือนกันเวลาก่อโชว์ขึ้นไป
มันก็เบาลง ใช่ เพราะฉะนั้นรูพวกนี้เนี่ยช่วยประหยัดงบ ช่วยบรรเทาค่าน้ำหนักในการขนส่ง
ค่ะ ขนส่ง
แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรประหยัดดินด้วย
ใช่
นะครับ วางได้เลยนะ
ได้เลย
ผมวางเลยนะ งงไหมไม่งงนะ ผมช่วยนะ ผมช่วยทำให้งงนะ <laughs> จึ๊บอยากเห็นข้างในแล้วแหละตอนนี้ส่งเข้าไปปุ๊บข้างในก็จะมีคนที่แบบว่าคอยเรียงเป็นชั้นๆเลยไปดูข้างในกันตอนแรกนึกว่าจะให้
เข้าไปเลย
ส่งผมทางสายพาน โอเค ขออนุญาตครับว้าวสวยมากข้างในซึ่งอันเนี้ยไอ้ที่เห็นอยู่ทั้งหมดเนี่ยก็คือก่อด้วยอิฐของเรา
ถูกต้อง
แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นแบบแนวอิฐมอญโบราณมากเลยอะ80 กว่าปีนี่มีความรู้สึกขลัง บอกไม่ถูกเลยแต่ทีนี้ขั้นตอนอ่ะก็คือมีการเรียงรูปแบบต่างๆซ้อนกันไปแต่ผมเห็นเหมือนมีอิฐอย่างเงี้ยที่มันเผาเรียบร้อยแล้วทำหน้าที่อะไรฮะ
อ๋อเอามาล้อมเพราะว่าเป็นกระเบื้องบางอย่างเราไม่ต้องการเราต้องการให้สีมันเป็นสีส้มสวยเราก็ล้อมเพื่อไม่ให้มันมีความดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่เห็นอยู่ข้างบนนั้นน่ะคือจริงๆมากัน
บังไว้
บังแต่เอาความร้อนเพียงแต่ว่าไม่ให้มีเขม่าไปเกาะติด
บัง ใช่ค่ะ แต่ว่าตัวที่บังนี่เราก็เอามาใช้ได้ ความสวย
สวย สีสวยเมื่อกี้ที่เราเข้าไปในเตา
ใช่เลยถูกค่ะ
แล้วไงฮะเผาบ่อยๆจนสีมัน
ใช่จนดินนะคะมันจะมีแร่เหล็กใช่ไหมคะแล้วเผาซ้ำเนี่ยจนแร่เหล็กออกมาเป็นสีดำแบบนี้เลยค่ะมีความแกร่งมากแต่ว่ามันก็จะงานคราฟต์นะคะมันก็จะมีบิ่นอะไรอย่างเล็กน้อย
เฮ้ยอันนี้เท่มากเลยอ่ะสวยมากเนี่ยดูดินะอันนี้ก็ขายด้วยถูกไหมฮะ
สีมันจะไม่เท่ากันขายด้วยค่ะราคาถูกด้วยค่ะ
โอ้เอาแล้วปลาลูกวาวเลยใครที่แบบว่ามี feel แบบว่า
นี่
อยากจะสร้างบ้านให้มันดูมีความ craft สวยมากมัน ไปปูแล้วมัน random เหมือนโอ้และการเข้ามาอยู่ในนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของความงดงามของวัฒนธรรมแล้วก็เห็นเลยนะครับว่าอุตสาหกรรมเนี้ยมันมีความ craft ซึ่งอันเนี้ยน่าส่งเสริมอนุรักษ์มากแล้วก็ที่สำคัญก็คือเข้ามาแล้วรู้สึกว่า ผมเข้าใจได้ว่าการต่อยอดของแต่ละ generation นะมันมีความภาคภูมิใจอยู่
ใช่
ส่วนหนึ่งผมก็รู้สึกดีใจที่ได้เลือกใช้ของบปก.มันนอกจากการที่ผมจะใช้ไอ้เจ้าแผ่นของผมที่ปูตรง terrace แล้วอะ
ค่ะ
หลายหลายคนเลือกได้อีกหลากหลายเลยในเนี้ยที่เผาอยู่เนี่ยก็จะมีความหลากหลายมีหลายรูปทรงปูพื้นกรุผนัง
ค่ะ
ก่อสร้างอะไรได้หมดทุกอย่างเลยบปก.ต้องบปก.จริงๆตรงนี้เป็นโรงงานแต่ก็แอบมี
ได้หมด
sample ไว้ให้ดูนิดนึง
ค่ะอันนี้ก็หลังคาค่ะ
พื้นมีขนาดต่างๆมีไซส์ต่างๆมีโทนสีต่างๆแล้วก็อาจจะมีแบบที่มันเป็น texture ที่มันดิบๆขึ้นมานิดนึง
ใช่
นะครับ
ตอนหลังก็พัฒนาเป็นหลายสีค่ะมีสีเทาเข้มสีเทาอ่อนสีเบจสีธรรมชาติดินเผา
เอางี้ ถ้าอยากรู้ว่ามันมีอะไรบ้างแล้วก็ไป match กับบ้านเราแบบไหนกับดีไซน์ของเรายังไงไปปรึกษาคุณจินได้ปกติอยู่ที่กรุงเทพตรงไหน
ได้เลย ค่ะ แถวประชาชื่นนะคะบองมาเช่
อยู่ติดกับไอ้บองมาเช่เลยใช่ไหมฮะก็เข้าไปเลยเห็นเลยนะและในนั้นมีทุกสิ่งรวมทั้งผมว่าที่มันสนุกจากประสบการณ์ของผมคือการได้เข้าไปคุยกับคุณจินแล้วก็บอกว่าเราอยากได้แบบนี้ก็สามารถที่จะทำตอบโจทย์เราได้ด้วยเพราะฉะนั้นบ้านในฝันของคุณถ้าเกิดว่าเป็นบ้านที่มีอิฐไม่ว่าจะรูปแบบไหนมาปรึกษาคุณจินรับรองเลยว่าฝันเป็นจริงครับ
ใช่ค่ะใกล้ๆบองมาเช่
อ้าวคุณไตรภพเอารถเข็นมา <laughs>